Yeah, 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 yeah.
นี้ก็ต้องอุปกรณ์นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ นี่คืออตรงนี้ กดนะ ก็อย่าลืมปรับ ขั้นตอนแรกนะ เตรียมอุปกรณ์ตามนี้หนึ่ง อันนี้เริ่มจาก1 2 3 4 5 6นี่นะ อันนี้นะ6อันนะ ก็6อัน มาเริ่มสร้างกันเลย ทำไงวะแป๊บนึง จำไม่ค่อยได้นะจำไม่ค่อยได้ อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้วจำได้แล้ว นี่ เว้นชึบชึบอย่างนี้นะ ชึบ ชึบชึบอย่างนี้นะ ชึบ เอ้ยผิดผิดผิดวางบล็อกผิด วางบล็อกผิดไม่เอา ทำไงต่อวะ จำไม่ค่อยได้ เข้าใจแล้ว นี่นะ ทำไงต่อจ๊ะ พอวางอันนี้เสร็จแล้ว วางสลับเสร็จแล้ว อ๋อ นี่นะ ได้เลย อย่างนี้เลยนะ อันนี้ไม่ใช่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  ต่อไปก็ แป๊บนึงนะ เข้าใจละ เข้าใจแต่ผิดตลอดเลยนั่นไงแหลก เครื่องแหลก เครื่องแหลก อย่าเพิ่งหมดสิ น้ำยาล้างเล็บ นี่ แล้วก็มาเลย กี่บล็อกวะ นับกันนะ1 2 3 4 5 5บล็อกทุกอันเลยนะ สี่เหลี่ยมเลย1 2 2เฮ้ย 2 3 4 5แล้วก็1 2 3 4 5 1 2 2 3 4 5 1 2 3 4ต่อไป เฮ้ยเลย ต่อไปจะใช้อันไหนก็ได้นะ เนี่ย สลับ ใช้สีไหนก็ได้ ขอใช้เป็นสีเขียวแล้วกัน แล้วก็วาง โอ๊ย วางให้เป็นสีเหลี่ยมกัน แล้วก็อย่างนี้ มาเลย แล้วก็อย่างนี้ มาเลย มาเลย แล้วก็อย่างนี้เลย เอ๊ะ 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 โอเค จึ๊บ นี่ แล้วก็วางสลับไปให้หมดเลยนะ นี่ ทำไงต่อวะ แค่นี้มันยังไม่สวย เดี๋ยวเราตกแต่งกัน เป็นที่เกาะเล่น โอ้ใครมันจะไปเกาะถึงวะ ช่างไปเถอะไม่เป็นไร พอเวลานั่งก็ อะไรนะ จึ๊บ จึ๊บ สวัสดีครับ รายการอีทีแล้วครับผม เฮ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว กระโดดเล่นจึ๊บ เอากระโดดไม่ได้เอาจึ๊บกระโดดไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก ATV นะครับผม บ๊ายบาย